สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผม ผมก็ไปสรรหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมแล้วครับผม คลิปก่อนก็ได้ดูแบบเบิลบีนะครับผมก็เป็นหุ่นซองนะครับ แล้วก็มีหลายแบบก็เป็นแพ็คมั่งก็เป็นซองมั่งนะครับผมแล้วก็มีหุ่นกล่องนะครับผมก็เป็นหุ่นตัวเล็กครั้งนี้ก็มาดูหุ่นตัวเล็กๆเช่นกันครับผมนะแต่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบเลโก้นะครับเป็นเอ่อของ Transformer เขาจะเรียกว่า Kre-O นะครับ Kre-O นะครับก็เป็นเป็นเลโก้ตัวเล็กๆอ่ะนะแต่แบบอันนี้ตัวนี้แปลกนะครับผมไม่ใช่ออติมัสพาไม่ใช่ดับเบิลบีตัวนี้ก็เรียกว่า Predaking นะครับก็ยังยังไม่ได้เล่นไม่ได้เคยแกะเล่นเลยนะครับผมก็ซื้อเก็บไว้นานแล้วครับผมเห็นมันแปลกดีนะผมก็มีเวลาน้อยพักนี้ก็งานยุ่งหน่อยนะครับผมกว่าจะได้รีวิวกันสี่ห้าวันเนี่ยฮะพักนี้ก็มีเวลาน้อยก็เลยนำตัวเล็กๆมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมผมก็ได้เล่นไปด้วยนะครับผมก็การรีวิวของผมนะคือว่าผมก็แกะเล่นนะฮะแล้วก็เออมาดูกันว่ามันดีไม่ดีแบบไหนยังไงนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านเลยครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผมมากดติดตามนะครับให้กำลังใจคอมเมนต์พูดคุยนะครับผมผมขอขอบพระคุณยิ่งๆนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับผมเพราะว่าบางทีผมก็ไม่มีความรู้อะไรที่มันมากมายก็เพียงแต่ว่าเป็นคนที่ว่าชอบสะสมของเล่นแล้วก็เล่นของเล่นแค่นั้นเองครับผมไม่ได้คิดอะไรมากอันนี้เป็นของแท้นะครับผมมีของแท้ของป๊อปผมก็เล่นได้หมดนะครับผมนะถ้าว่าของเล่นชิ้นไหนไม่ถูกใจท่านนะครับท่านจะกด dislike ให้ผมผมก็ขอขอบพระคุณอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าท่านเข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาดูกันเลยดีกว่านะครับครั้งนี้ Predaking อ่า Kre-O จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งได้มาเล่นเหมือนกันนะครับนี่นะฮะสวยงามมากๆนะครับหน้าปกนะครับก็จะเป็นเขียนว่าเนี่ย Kre-O นี่ก็เป็น Collection ทูนะครับ Transformer Custom นะฮะอันนี้ KREON นะครับผมเหมาะสำหรับเด็กอายุตั้งแต่หกถึงสิบสองปีนะครับผมสมัยก่อนนะครับให้ดูราคานิดนึงราคานี่โอ้โหสองร้อยเก้าสิบห้าบาทเลยนะครับผมแต่ผมไม่มีตังค์ซื้อหรอกครับผมก็รอตอนลดราคานะครับเนี่ยซื้อจากคือโรบินสันมั้งครับเก้าสิบเก้าบาทโอ้โหจากสองร้อยจากสองร้อยห้าสิบเก้านะครับเหลือเก้าสิบเก้าบาทก็เลยซื้อเก็บไว้ฮะอันนี้เขาก็จะมีทั้งหมดเอ่อสี่สิบเอ็ดชิ้นนะครับสี่สิบเอ็ดชิ้นเนี่ยอยู่ข้างในนะครับนะฮะไอ้นี่ก็เป็น combiner บวกสิบหกหมายถึงเขาอาจจะแบบว่าสามารถเอ่อ combination นะครับสามารถที่จะมาดัดแปลงรวมร่างก็เล่นอาวุธได้กันแบบโอ้โหตั้งแต่สิบหกรูปแบบขึ้นไปนะครับผมนะฮะได้เป็นแบบนี้เองอันนี้เป็นของแท้นะครับเนี่ย H B O นะครับ H B O H B O นะครับ H B O H B O นะครับอืมก็จะมีแค่นี้เองนะเขียน Predaking ข้างในก็ยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนี่ย การรีวิวผมก็เอามาเล่นด้วยนะนี่ก็เขียน Predaking นะดูด้านหลังแพ็คครับด้านหลังแพ็คก็ไม่มีอะไรนะก็จะเป็นรูปนะร่างต่างๆนะครับผมอันนี้ก็คงจะมีนะฮะเล่นสามารถที่จะเอามารวมร่างแปลงร่างได้สิบหกแบบขึ้นไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็นชุดอุปกรณ์เขาให้เราสามารถที่จะ เออเรียกว่า custom นะฮะ custom ก็คือ การ modify ดัดแปลงนู่นดัดแปลงนี่อันนี้ก็จะเป็นในซีรีส์ชุดของ Collection ทู นะครับผมนี่แบบนี้เองนะครับผมมีแค่นี้เองนะฮะอ่ะเรามาดูข้างในแพ็คกันดีกว่าครับเนี่ยฮะผมก็เอามาเล่นผมก็ได้เล่นด้วยนะครับเอามาเล่นมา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 โชว์นะครับก็มาเรียกแกะแบบไหนนะครับนะแบบนี้เลยนะครับนะแกะดูนะครับเนี่ยพูดยังไม่ได้ตัดนะเสียดายจริงๆนะครับไม่อยากจะตัดแพ็คเลยครับอยากจะเก็บไว้อย่างนี้ครับแต่ว่าจำเป็นนะครับเพราะว่าจะเอามาเล่นก็ต้องต้องยอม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 แกะแพ็คนะครับผมนี่เป็นแบบนี้เองนะครับ นี่ด้านในก็จะเป็นแบบนี้เอ่อ งัดตรงนี้ออกมาดีกว่านะครับอ่ะ นี่ปุ๊บ ติดแน่นจริงๆครับ อันนี้ตรงไหนจะเป็นคู่มือครับผมคู่มือ คู่มือ แกะอย่างนี้เลยแล้วกันง่ายดีนะฮะเออโอ้โหก็จะมีแค่นี้เองโอ้อันนี้ก็เป็นปกเท่มากเลยครับผมอันนี้มาตั้งเป็นเขาเรียกว่าเออเขาเรียกว่าเออ fan stand ก็ได้นะครับเห็นไหมเท่เลยนะตั้งเงี้ยเข้าท่าดีฮะโอ้โหนี่มาดูข้างในแพ็คกันดีกว่าครับผมว่ามีอะไรเอ่ยนะครับนี่มีปืนด้วยเอ้ยเป็นดาบนี่โอเค สวยจริงๆเลยนะโอ้โหมีหลายชิ้นมากเลยครับผมเนี่ยมิน่าทำไมถึงแพงนี่โอ้โหมีชิ้นปีกชุบโครเมียมเงาแวบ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 เลยสวยมากๆเลยผมชอบงานประเภทนี้นะครับมีชุบโครเมียมมีชิ้นใสตรงนี้ก็เป็นชิ้นใสฮะในตัวเขานะครับผมชิ้นใสมีหัวด้วยหัวชุบโครเมียมแกะหัวมากันดีกว่านะครับปึ๊บนี่ ปึ๊บโอ้โหกระเด็นหลบไปเลยฮะเล็กฮะปึ๊บนี่ก็เป็นงานลักษณะของเลโก้แน่นอนเลยครับผมอย่างเราเรียกว่า Kre-O นะครับตรงนี้เป็นชิ้นใส อันนี้ก็เป็นเป็นหน้ากากใสสวยจริงๆครับผม ตรงนี้ติดแน่นดีครับโอ้โห ดูนี้ครับนะมีสีสันนะครับผมเนี่ยเป็นสีเอ่อโครเมียมสีบอลบอลไม่ใช่สีโครเมียมสีบอลบอลนะครับผมนี่สวยจริงๆเลยอ่ะมีทั้งหมดสี่สิบเอ็ดชิ้นอันนี้จะเป็นของลักษณะของตัวปกตินะครับผมคือว่าไม่ได้ชิ้นใสนะครับผมก็มีหัวแล้วก็แขนมาให้นะครับ อืมอันนี้ก็มีแค่นี้นะครับปึ๊บตรงนี้ก็คงเป็นอาวุธประกอบนะครับเดี๋ยวผมว่าลองเอามาต่อกันก่อนดีกว่านะครับดูว่าเป็นแบบไหนนะฮะปึ๊บอ่ะแล้วหัวเขาก็มีแค่นี้เองอันนี้ก็แขนก็ติดไปปึ๊บแค่นี้เองฮะเล่นง่ายดีครับผมพวกงานพวกเออเรียกว่าเลโก้เงี้ยครับจะเรียบร้อยจบง่ายดีครับผมอ่ะตอนนี้ก็อยู่ที่เรานะเอาหัวมาใส่นะครับวันนี้ก็เป็นหน้ากากนะครับผมต่อไปเรามาแกะตรงนี้ดูนะครับผมว่าเป็นแบบไหนนะครับ ผมแกะตรงนี้ดีกว่าครับเสียดายเสียดาย เออเอาปุ๊บ นี่โอ้โห เจ๋งสุดๆนี่ มีฮะ คีโอ ของแท้เนี่ยฮะของก๊อปของแท้ผมเล่นหมดสี่สิบเอ็ดชิ้นโอ้กองอยู่ตรงเนี้ยอ่าให้ดูก่อนนะครับผมสี่สิบเอ็ดชิ้นอ่าเดี๋ยวเราผมมาดูคู่มือก่อนดีกว่าครับผมนะการเล่นการเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่ครับควรจะศึกษาคู่มือหรือว่าเออเออรู้ก่อนนะครับว่าเขาจะทำแบบไหนยังไงนะครับอ่าก่อนที่จะลงมือเล่นจะได้ไม่ผิดพลาดโอ้โหสวยจริงๆครับพิมพ์สีด้วยนี่ฮะ custom เท่เท่ Predaking โอ้โห อืมสวยสวยสวยครับก็จะมีวิธีการประกอบนะครับผมหนึ่งสองสามสี่นะครับผมสี่ ห้าหกหกขั้นตอนก็คือทำเป็นเออเรียกว่าแผงสำหรับงาน custom ติดอาวุธนะครับผมนะฮะส่วนส่วนเออตัวหุ่นนะครับผมหุ่นก็คงไม่ยากนะครับผมนี่ฮะเนี่ยจัดเรียงเป็นแผงแบบนี้เขาก็มีให้ดูนะครับมาเรียงเป็นชิ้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 นใช่ไหมนี่ก็ใส่ไปก่อนนะครับแต่แล้วเราก็เอาหุ่นมาเรียกว่า custom หรือ modify คือว่าแล้วแต่เราจะดัดแปลงเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่สิบหกรูปแบบนะครับผมเนี่ย combination นะครับผมเนี่ยฮะก็จะใส่ขายาวได้ใส่อาวุธได้ถือเออเรียกว่าหอกหรือว่าดาบได้นะติดปีกได้ปีกกลางหุบได้นี่ครับผมสิบหกรูปแบบนะครับผมเนี่ยนะต่อนะอย่างนี้เด็กเล่นสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าเราเราต้องใช้จินตนาการสร้างสรรค์เราเองนะครับผมตามใจเราเลยตอนนี้เรามาลองประกอบตัวนี้ก่อนขั้นตอนที่หนึ่งเลยครับเอาขั้นตอนที่หนึ่งเลยปุ๊บเนี่ยผมดูแผงแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวงง ดูยุ่งยากครับผมอ่ะผมว่าเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูเป็นเป็นแบบนี้เลยนะกันนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้เป็นแบบที่เห็นตามรูปแบบที่ไว้ตรงนี้นะครับก็จัดทำเป็นแบบนี้แล้วฮะเนี่ยชิ้นเขาก็จะมาประกอบแบบนี้ฮะคล้ายๆเป็น stand ตั้งโชว์มากกว่านะครับผมเพื่อจะได้หยิบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยครับมาเล่น custom มาเล่นรวมร่างแบบเออแปลงร่างแบบไหนก็ได้นะครับดูตรงนี้นะครับผมโอ้โหตรงนี้มีปั๊มด้วยนะครับเนี่ยฮะนะ H B O นะครับผมมีรหัสด้วยนะครับผมผ่านการ คิว ซี แน่นอนนะครับผมเนี่ยฮะโอ้โหมีปั๊มตรงนี้นะครับเลโก้อย่างดีเลยนะครับผมอืมเป็นแบบนี้เองสวยมากๆครับผมก็ที่บอกว่าชอบชิ้นใสตรงนี้นะครับใสสวยจริงๆนะครับเป็นเอ่อหน้ากากนะครับอืมอืมแบบนี้เองแล้วก็มีให้สองชิ้นเป็นโครเมียมและที่สำคัญก็มีปีกนะบาเวลวับเลยนะครับผมตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาเอาแกะตัวนี้เพื่อว่าที่ว่าจะมาประกอบให้เป็นหุ่นนะครับผมเป็นหุ่นนะครับ อ่า Predaking จะเป็นแบบไหนนะครับผมอืมดูเลยครับอืมโอ้โหอันนี้ดูหน้าตาเขาก่อนดีกว่านะฮะหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนเองนะฮะ นะสีสวยครับผมเป็นทำเป็นสีบอลๆนะครับผมนะชุบโครเมียมนะครับไม่เป็นสีบอลๆไม่ได้ชุบโครเมียมนะครับเนี่ยฮะหน้าตาแบบนี้เองครับหัวเล็กนิดหนึ่งนะครับก็เหมือนเลโก้ทั่วๆไปนะครับวิธีการเล่นก็ไม่มีอะไรครับก็เสียบเข้าไปแบบนี้อ๋ออย่าลืมเดี๋ยวเราเราใส่ปีกเราก็ใส่ตามนี้ก่อนนะครับผมปุ๊บเนี่ยไว้ไว้ต่อไปเราจะได้เสียบข้างหลังได้พวกทำเป็นปีกนะครับผมปุ๊บก็เสียบอย่างนี้นะก็ดูตามรูปแบบวิธีการประกอบตามขั้นตอนนี้นะครับผมเนี่ยเล่นพวกเอ่อ Kre-O หรือว่าพวกเลโก้นี่ก็ไม่ยากค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผมนะค่อยๆทำไปเรื่อยเด็กๆก็ชอบเล่นง่ายครับแต่แล้วก็ตัวมาเสียบกันปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้เองจบนะฮะนะปุ๊บหน้าตาแบบนี้เองครับนี่แล้วแต่เราจะเอาหัวแบบไหนนะครับหัวแบบนี้ก็ใส่เข้าไปฮะนี่แค่นี้เองก็หล่อเท่แล้วครับสวยจริงๆเลยครับผมให้ดูขนาดนะครับสูงอยู่ที่ประมาณสักสี่เซนครึ่งนะครับผมความกว้างก็อยู่ที่ประมาณสักเออสองเซนครึ่งนะครับสวยจริงๆครับโอ้โหเป็นไงครับ ผมก็เพิ่งแกะเล่นนะครับผมสวยจริงๆเลยฮะอืมฮะตัวเล็กๆแต่ว่าคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับของแท้ดีแน่นอนนะครับเออราคาใหม่ๆนี่โอ้โหสองร้อยห้าสิบเก้าบาทลดเหลือเก้าสิบเก้าบาทแต่ว่าคุ้มจริงๆครับนี่มีเอ่อคล้ายๆหอกหรือดาบอาวุธให้ถือด้วยนะครับผมก็จับเล่นไปนะครับถือแบบนี้มั่นคงนั่งในเอ่อในรูปนี่เขาถือมือมือซ้ายนะครับก็ใส่เข้าไปปุ๊บนี่ก็ปุ๊บตามแบบเป๊ะเลยนะฮะ ได้หล่อเท่ตามแบบเป๊ะ นี่อย่างเงี้ยฮะก็จะถือแบบนี้เอง โอ้โห สุดๆนะครับแค่นี้ฮะเดี๋ยวเออเรามาเล่นเออใส่ปีกใส่ปีกตามขั้นตอนอย่างนี้นะครับผมใส่ปีกนะครับผมใส่ปีกเขานะครับผมปีกก็ไม่ยากก็แกะออกเลยนะครับ แกะออกแป๊บแล้วก็เออติดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ ปุ๊บ ติดข้างหลังนะฮะแล้วก็เอาปีกเนี่ยใส่ตรงนี้ นี่สงสัยจะใส่ตรงนี้ปุ๊บนะฮะล็อกฮะเพราะว่าตรงนี้เขาจะเออพับได้ ปีกก็จะพับได้นะครับผม สวยจริงๆครับ นะปุ๊บนี่เห็นไหมใส่ปีกแล้วก็จะเป็นแบบนี้เองโอ้โห เท่มากๆเลยครับผมปีกนี้ก็ขยับได้นะฮะเอ็นไปข้างหลังได้นะครับดูความกว้างของปีกนะครับผมพอเสร็จแล้วนี่อยู่ที่ประมาณสักสิบสองเซนสิบสองเซนนะครับผม โอ้สวย สวยเท่เลยครับผมอ่าฮะ Predaking อ่ะถือวุธผมว่าผมชอบถือมือขวามากกว่าครับผมแต่ในแบบก็ถือมือซ้ายปุ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วฮะ ตอนนี้พวกงานที่เราจะเอามา custom ก็ไม่มีอะไรยากครับเราก็เออใส่ชิ้นส่วนเงี้ยฮะผมก็ไม่รู้ตรงนี้เป็นอะไรแบบไหนนะครับผมก็ยังดูไม่หมดแล้วก็มีมือตรงนี้เป็นเอออะไรให้มาชิ้นหนึ่งมั้งครับผมตรงนี้ก็ไม่รู้ใส่อะไรนะครับผมเนี่ยฮะเราก็เล่นเนี่ยสามารถที่จะเล่นเออแปลงร่างได้ตั้งสิบหกรูปแบบหรือมากกว่าสิบหกรูปแบบแล้วก็ดัดแปลงไปเรื่อยจับนู่นจับนี่ใส่อาวุธเปลี่ยนผงเปลี่ยนขาไปเรื่อยเปลี่ยนเป็นตัวใสอย่างเงี้ยฮะเปลี่ยนเป็นตัวใสตัวใสก็ใช้ชิ้นนี้นะครับขาก็เอามาต่อปุ๊บแค่นี้เองก็จบนะครับก็ดึงขาตรงนี้ออกนะฮะปุ๊บแปลงร่างปุ๊บนะฮะดึงขาออกแป๊บก็ยกขาตรงนี้ต่อ เข้าไป ปุ๊บนะฮะ มือก็เปลี่ยนได้แขนขาเปลี่ยนได้แป๊บเรียบร้อยจบอ่าก็จะได้ตัวสูงสูงขึ้นมานิดนึงนะครับอืมเป็นแบบนี้เองนะฮะสวยเท่มากๆเลยนะครับอืม โอ้โห พี เด King นะฮะก็ ปุ๊บอืมก็ตั้งเอานะครับอืมสวยจริงๆครับตรงนี้เขาจะมีรูให้เสียบที่เป็นที่ตั้งได้นะครับพอเรารวมเปิดแปลงร่างเป็นตัวใหญ่แล้วอยู่ที่หกเซนครับผม อ่าโอ้สวยสวยสวยครับผม ยืนยังไงเอ่ย ยืนอย่างนี้มั้งครับผม อ่า นะครับผมก็จะยืนได้แบบนี้ครับผม อืมเป็นแบบนี้เองนะครับผมนี่ฮะสวยจริงๆครับโอ้คุ้มคุ้มนะฮะเก้าสิบเก้าบาทนะครับแต่ว่าตอนนี้คงหาซื้อยากแล้วครับผมไม่ค่อยมีขายแล้วครับผมดูสีสันนี่ทำอย่างดีเลยมากๆเลยนะครับผมสีนี่สวยจริงๆเลยนะฮะ เก้าสิบเก้าบาทฮะ พี เด King ฮะอืมของเล่นเก่าเก็บก็ไม่ได้จะยืนยากนิดนึงผมว่าเอาเอาเอาขาแบบนี้ดีกว่านะครับนี่นี่จะยืนง่ายหน่อย นี่นี่ยืนง่ายครับเนี่ยฮะการเล่นสไตล์เลโก้แล้วก็ถอดใส่ถอดใส่ตรงนี้หมุนได้นะครับผมตัวนี้หมุนได้นะฮะจัดท่าทางเอานะฮะสุดยอดจริงๆเลยแขนขาเนี่ยขยับได้มือขยับได้ปีกหัวนี่ก็หมุนได้นะครับผมหมุนเอาตามใจเราชอบนะครับ ก็หมุนแล้วเราก็เนี่ยฮะจัดสวยมากๆเลยครับผมนะฮะนะครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูของเล่นแปลกๆนะครับผมเป็นเอ่อ Kre-O Transformer จาก เอช บี โอ นะครับสวยจริงๆเลยครับผมคุ้มมากครับส่วนตัวนี้นะครับเราก็ที่บอกนะครับผมสามารถที่จะเอามาเสริมนู่นใส่นี่อย่างเงี้ยได้สิบหกรูปแบบขึ้นไปเลยนะครับผมสุดๆเลยนะครับตัวนี้นะครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผมนี่ได้ดูหุ่นสวยๆนะครับผมผมก็เพิ่งจะมาเล่นนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับท่านใดยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ